สวัสดีครับ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องคำไหนใช้บรรนะครับ จัดทำโดยคุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณนะครับ คุณครูโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ เราก็มากล่าวบทวันทาครูโยก่อนนะครับ นักเรียนทั้งหมดประนมมือและกล่าวตามครูโยนะครับ กราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัฐ และพระคุณของหนังสือ สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า วันนี้ครูโยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สไลด์สวยๆจากเพจคำไทยอะไรเอ่ยด้วยนะครับ Are you ready? วิชาภาษาไทยป .6 นะครับ มอบหมายงานครับ หนึ่ง เตรียมสมุดมอบหมายงานมาเลยนะครับ เด็กๆ สอง เขียนชื่อนามสกุลนะครับ ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขียนวันที่ แล้วก็วิชาด้วยครับ สาม เขียนหัวข้อด้านบนว่าบันนะครับ ก็คือบอ่านอบัน แล้วก็สแลชบลลบันนะครับ สี่ เขียนข้อเลขไทย หนึ่งถึงสิบ ข้อนะครับ เช่นเดิมนะครับ แต่ละข้อครูโยมีเวลาให้ ห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ คำไหนใช้บอะนอบัน หรือบรรบัน ถ้านักเรียนสังเกตจะอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าคำพ้องเสียงนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไป ลุยเลย ข้อที่หนึ่ง ข้อใดถูกต้อง กอไก่ บรรลือ ขอไข่ บรรลือ จับเวลา คำตอบ กอไก่ครับ คือบอะนอบันนะครับ แล้วก็รออือลือครับ บรรลือกอไก่เนี่ยเขียนถูกต้องนะครับ หมายถึง เป็นคำกริยานะครับ หมายถึงเปล่งเสียงดังก้อง โด่งดัง เลื่องลือนั่นเองครับ ข้อที่สอง ข้อใดถูกต้อง กอไก่ บันดล ขอไข่ บันดล จับเวลา คำตอบ กอไก่นะครับบอะนอบันดอโอลอดนบันดลนะครับ เป็นคำกริยาหมายถึงทำให้บังเกิดขึ้นนะครับนักเรียนก็อาจจะเคยได้ยินเช่นบันดลบันดาลอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สามข้อใดถูกต้องกอไก่บันดาลขอไข่บันดาลจับเวลา คำตอบ กอไก่ครับ เป็นคำกริยานะครับให้เกิดมีขึ้นเป็นขึ้นด้วยแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับการสะกดก็คือบอะนอบานดอาลอดานนะครับบันดาลนั่นเองครับ ไปต่อที่ข้อสี่นะครับข้อใดถูกต้องกอไก่บรรลัยขอไข่บรรลัยจับเวลา คำตอบ ขอไข่นะครับบลลบันลอะยอไลบรรลัย เป็นคำกริยาหมายถึงฉิบหาย วอดวายย่อยยับ มอดมวยนะครับถ้านักเรียนได้ทราบความหมายแล้วนักเรียนก็อย่าได้ไปด่าใครนะคะเพราะว่าเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ ข้อที่ห้า ข้อใดถูกต้องกอไก่บรรทมขอไข่บรรทมจับเวลา คำตอบ ขอไข่ครับบลลบันทอโอมอทมบรรทม เป็นคำราชาศัพท์นะครับในหมวดของคำกริยา หมายถึงนอนโบราณใช้ประทมนะครับ ข้อที่หกข้อใดถูกต้องกอไก่บรรพตขอไข่บรรพตจับเวลา คำตอบ ขอไข่นะครับบลลบันพอโอตอพดบรรพต เป็นคำนามหมายถึงภูเขา ข้อที่เจ็ดข้อใดถูกต้องกอไก่บรรดาศักดิ์ขอไข่บรรดาศักดิ์จับเวลา คำตอบ ตอบขอไข่นะครับบลลบันดออาดาสออักกอดออิการันศักดิ์นะครับบรรดาศักดิ์ เป็นคำนามนะครับหมายถึงฐานันดรศักดิ์ที่พระราชทานแก่ข้าราชการหรือบุคคลทั่วไปเช่นนักเรียนสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเอ่อ ฐานันดรศักดิ์ที่พระราชทานนะครับก็เช่นแบบพระยาเจ้าพระยาแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่แปดข้อใดถูกต้องกอไก่บรรเจิดขอไข่บรรเจิดจับเวลา คำตอบ ตอบขอไข่นั่นเองครับบลลบันจอเออดอเจิดบรรเจิด บรรเจิดนะคะเป็นคำกริยานะครับหมายถึงเชิดให้สูงขึ้นสูงเด่นเฉิดฉายและก็สามารถเป็นคำนามได้นะครับหมายถึงงามนั่นเองครับ ข้อที่เก้าข้อใดถูกต้องกอไก่บรรเลงขอไข่บรรเลงจับเวลา คำตอบ ตอบขอไข่นะครับบลลบันลอเองอเลงบรรเลง เป็นคำกริยานะครับหมายถึงการทำเสียงเพลงด้วยเครื่องดนตรีนะครับ ข้อที่สิบข้อสุดท้ายแล้วนะครับเด็กๆข้อใดถูกต้องนะครับคำนี้ไม่ยากนะครับใช้กันโดยทั่วไปใช้กันบ่อยๆนะครับแต่นะก็มีนักเรียนบางคนที่เขียนผิดก็มีนะครับกอไก่บันไดขอไข่บันไดจับเวลา คำตอบ กอไก่นั่นเองครับบอะนอบันดอไอไดนะครับ เป็นคำนามนะครับหมายถึงสิ่งที่ทำเป็นชั้นๆสำหรับก้าวขึ้นลงนะครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆครบกันแล้วสิบข้อ แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเราได้ประมวลความรู้นะครับในส่วนของศัพท์หรือว่าคลังคำที่เราสะสมมานะครับ เรามาเทียบระดับความสามารถทางภาษาไทยกันดีกว่า หนึ่งข้อหนึ่งคะแนนนะครับนักเรียนก็ตรวจแล้วก็ร้อยเรียงคะแนนรวบรวมคะแนนให้ครูโยได้เลยนะครับถ้านักเรียนได้เก้าถึงสิบคะแนนระดับความสามารถก็จะอยู่ที่ดีเยี่ยมครับ ถ้านักเรียนได้เจ็ดถึงแปดคะแนนก็จะอยู่ในระดับดีนะครับและถ้านักเรียนได้ห้าถึงหกคะแนนก็จะอยู่ในระดับพอใช้ ถ้านักเรียนได้ศูนย์ถึงสี่คะแนนก็จะอยู่ในระดับปรับปรุงนั่นเองนะครับนักเรียนครับการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับถ้านักเรียนได้คะแนนน้อยครูโยก็ขอให้นักเรียนย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปใหม่เราสามารถเรียนได้เรื่อยๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับครูโยมีข้อคิดดีๆฝากเช่นเดิมนะครับ เกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูโยขอลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ